ดวงรายวัน 27 มิถุนาคนวันศุกร์สำหรับวันนี้นะครับคนวันศุกร์มีภารกิจความรับผิดชอบหลายอย่าง ปัญหาเข้ามาให้แก้หลายสิ่ง รวมถึงเดือนจรนะครับที่เป็นปัญหาและอุปสรรคเข้ามา วันนี้ คนวันศุกร์นั้นมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขึ้นมามากมาย ต้องใช้เชาวน์ปัญญาและไหวพริบมาก เช่นการงานไม่เรียบร้อยก็ต้องกลับมาแก้ใหม่ งานสะดุดมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับในเดือนนี้ดังนั้นวันนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ เหนื่อยหนักเครียดหน่อย แต่ปัญหาก็จะแก้ได้ครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่คนวันศุกร์ควรระวังก็คือ ปัญหาที่มาจากการเดินทาง การเดินทางไกล จะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาบ้างครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันศุกร์ทุกท่านครับ ในด้านการเงินนะครับ ช่วงนี้คนวันศุกร์นั้น มีภาระความรับผิดชอบหลายอย่างค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก ต้องวางแผนการเงินกันให้ดีนะครับ ผ่านช่วงนี้ไปได้ก็จะทุเลาลงเยอะ ในด้านความรักนะครับ ควรระวังเรื่องของความใจร้อนใจเร็ว จะเกิดปัญหาปากเสียงเกิดขึ้นได้ครับ ภาพรวมคะแนนวันนี้อยู่ที่ 75% นะครับสำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีเด่นนั้นคือสีเทา สีผสม สีเขียว สีโทนแดงนะครับ สีแสด ส้ม และสีน้ำตาลเข้ม เพื่อเป็นการเสริมมงคลเสริมโชคลาภความสำเร็จในวันนี้ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันที่ดีนะครับ การบริจาคปัจจัยยารักษาโรค และการทำบุญโลงศพนะครับ เป็นวิธีที่ดีแก้เคล็ดเสริมดวงครับสำหรับเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือ 2 และ 4 นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ 8 และ 0 เลือกมาจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้าครับ ครับ ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านด้วยครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ